ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะตกใจอะไรระหว่างเซริก้าดัสมิลที่ดื่มกันทั่วบ้านทั่วเมือง เอามาเป็นวงแหวน หรือไม่ก็คัมภีร์ทั่วไปกูได้ใช้แล้วเว้ย มันนานมากเลยนะที่แบบว่าไอ้พวกคัมภีร์ทั่วไปเนี่ยมันจะได้มาสุ่มแล้วเป็นแบบของที่ฉันไม่มี ก็จะมีสลิมเซริก้าซูก้าแล้วก็กาลีแล้วก็กรอบรูป อันจริงๆกรอบเนี่ยมันต้องได้พร้อมเซริก้านะ ดูซิว่า 3,000 นี่กูจะเกลือไหมเนี่ย 3,000 คัมภีร์ มันต้องได้แหละ ดูทรงแล้วชิ้นส่วนรูนกูน่าจะทะลุล้านแล้วแหละ ขอดีๆได้ไหมสลิมมึงมาหน่อยสลิมกรอบรูปอะสลิมกรอบรูปสลิมกรอบรูปอ๋อ What the บุญมีแต่กำบัง โอ้โหแล้วกูแดกนมเปรี้ยวไป20กล่องทำเพื่อทำไม เซริก้ากู C1 แล้ว ช่างมันเถอะ ต้องปล่อยผ่านทำอะไรได้วะ โอ้สลิมกรอบรูปมึงมาหน่อย มึงขยันเอาไอเอฟเฟกต์วาร์ปโง่ๆนี่มาเนาะโอ้ย จบนี่ขายทิ้งนี่กูว่าเงินเหรียญทะลุแสนแน่นอน กูต้องพิมพ์คำศักดิ์สิทธิ์เหรอ นี่ ฮี่อ๋อ แม่งเอ้ยเซริก้ากู C2 แล้วทำไมตอนกูสุ่มไอ้เบนเน็ตมันไม่ได้อย่างนี้ มาทำไมให้อายบ้านนะ ไอ้ 3,000 นี่กูไม่เกลือนะแต่เสือกออกเซริก้ากันแต่แม่งออกแพนด้าหรือกาลีกูก็เกลืออยู่ดีทำไมมันไม่ออกสลิมสลิมกรอบรูปสลิมกรอบรูป เออสักที อีสลิม มึงเล่นตัวมากอีโอ้ อีเตอร์ กูจะเอาไข่เนี่ยทุบหัวมึงไอเวน เออน้ำตากูจะไหลกว่าจะแม่งจะออก ชิ้นส่วนรูนกูทะลุแสนล้านแน่นอน เอฟเฟกต์นี้ขายได้อีก เออ รวยค่ะรวย ถ้ามันเปลี่ยนเหรียญได้เป็นคูปองได้นี่คือแบบจะดีมากเออ อ้าวหมดแล้วเหรอ 3,000 กู ได้เซริก้ามา2ตัว C2 ได้สลิมมา1ตัวและกรอบรูปก็หลุด rate ไปค่ะ หวังว่าตอนที่จงลี่หรืออายากะมานี่กูจะสุ่มได้ตัวหน้าตู้เหมือนที่สุ่มมึงนะอีเซริก้า ตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้ากูต้องไปเคลียร์ชิ้นส่วนรูนแล้วแหละ